ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคืนวันโกน Channel นะครับสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการทำนายเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎ ในช่วงถัดจากนี้ไปในช่วงต้นเดือนมีนาคมไปจนถึงกลางเดือนมีนาคมก็คือในช่วงวันที่15มีนาคม ซึ่งในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมหรือในช่วง2อาทิตย์แรกนี้ ชาวราศีกรกฎท่านจะพบเจอกับเรื่องราวสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวท่านนั้นค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อตัวท่านยิ่งนักไม่ว่าจะด้วยเรื่องความรักการงานการเงินทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวท่านค่อนข้างที่จะมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนอกเหนือจากชีวิตประจำวันของท่านก็ถือว่าบางท่านนั้นจะพบเจอกับเรื่องราวที่แปลกใหม่เรื่องราวที่ท้าทายนั้นจะมีเข้ามาสลับไปมาท่านจะพบเจอเรียกได้ว่าท่านต้องใช้ความคิดความอ่านบางเรื่องบางสิ่งนั้นท่านจะต้องใช้ความใจเย็นค่อยๆคิดค่อยๆแก้บางสิ่งบางอย่างนั้นถึงจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแต่ภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีกรกฎใน2สัปดาห์แรกของเดือนมีนาคมนี้ท่านจะพบเจอกับเรื่องราวดีๆเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ให้คุณเป็นเรื่องที่บวกกับท่านยิ่งนักและในตอนนี้พื้นฐานดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนั้นถือว่าเข้าที่เข้าทางในหลายๆเรื่องรวมไปถึงการที่ตัวท่านนั้นยังคงได้ผลบวกยังคงได้รับแรงสนับสนุนจากดาวใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวพระเกตุหรือรวมไปถึงดาวมฤตยูต่างก็ส่งผลที่ดีให้กับดวงชะตาของท่านทำให้อะไรอะไรที่อยู่รอบตัวท่านนั้นค่อนข้างที่จะเป็นใจให้กับท่านในช่วงนี้ยิ่งนัก2สัปดาห์แรกชาวราศีกรกฎมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านจะพบเจอกับเรื่องราวดีๆเรื่องราวที่เป็นมงคลนั้น3เรื่องราวด้วยกันซึ่งถือว่า3เรื่องราวนี้มีโอกาสมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับท่านมากเลยทีเดียว สำหรับเรื่องแรกชาวราศีกรกฎในช่วง2สัปดาห์แรกของเดือนมีนาคมจะเป็นช่วงที่ท่านนั้นต้องเคลียร์กับปัญหาต่างๆต้องแก้ไขกับปัญหาต่างๆอะไรที่สุมอกท่านอยู่เป็นปัญหาที่คาอกคาใจทำให้ท่านนั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับ2อาทิตย์นี้ท่านจะสามารถแก้ไขท่านจะสามารถแก้ปมที่ติดในใจท่านได้หลายสิ่งหลายอย่างที่ติดขัดหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นปัญหาท่านจะสามารถเคลียร์หรือทำให้ปัญหานั้นเบาบางลงได้ สำหรับชาวราศีกรกฎในข้อนี้ดวงชะตาของท่านในช่วง2สัปดาห์แรกของเดือนมีนาคมดูเหมือนว่าท่านจะต้องแก้ไขกับปัญหากับบางสิ่งบางอย่าง ท่านจะต้องใช้ความคิดความอ่านที่มากกว่าปกติ ไม่ว่าจะเป็นการที่ท่านใน2สัปดาห์แรกนี้ท่านจะพบเจอกับปัญหาเรื่องราวที่ท่านกังวลใจมีโอกาสมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นให้ท่านได้ประสบพบเจอแต่ในครั้งนี้ค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างไปจากครั้งก่อนตัวท่านนั้นจะสามารถแก้ไขกับปัญหาหรือแม้แต่ความกังวลที่ท่านนั้นกลัวว่าปัญหานี้จะลุกลามใหญ่โตแต่ก็จะไม่ใช่อย่างที่ท่านคิดท่านจะสามารถเคลียร์ท่านจะสามารถแก้ไขส่วนหนึ่งท่านจะสามารถแก้ไขด้วยตัวของท่านเองหรืออีกส่วนหนึ่งตัวท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากคนที่ต้องการเข้ามาช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นคนที่หวังดีกับตัวท่านผู้หลักผู้ใหญ่คนที่ท่านให้การเคารพนับถือพร้อมใจกันเข้ามาแก้เข้ามาช่วยเหลือท่านจนทำให้ท่านนั้นผ่านพ้นวิกฤตต่างๆนานาไปได้ และหากจะมองถึงเรื่องการเงินที่ท่านนั้นในครั้งอดีตเคยประสบพบเจอกับปัญหามีหนี้มีสินติดตัวหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นต้องตกกระไดพลอยโจรไปเป็นหนี้ไปเป็นสินเพราะคนอื่นต้องไปรับผิดชอบโดยที่ตัวท่านนั้นไม่ได้ตั้งอกตั้งใจแต่ตัวท่านนั้นต้องไปมีส่วนเกี่ยวข้องต้องไปมีส่วนรับผิดชอบจนทำให้ท่านนั้นต้องมีหนี้มีสินติดเนื้อติดตัวในช่วงถัดจากนี้ไปดูเหมือนว่าท่านจะสามารถแก้ไขกับปัญหาในจุดนี้ได้ รวมไปถึงตัวท่านนั้นจะมีเงินมีทองเข้าไปปิดหนี้โปะสินไม่ว่าจะเป็นจากการทำมาหากินของท่านหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะได้ขายสินทรัพย์สิ่งของบางสิ่งบางอย่างที่ท่านต้องการจะขายจนเป็นที่มาของเงินทุนเป็นที่มาของเงินก้อนที่ตัวท่านนั้นจะได้ไปปิดหนี้โปะสินทำให้ตัวท่านนั้นได้เป็นอิสระโล่งอกโล่งใจก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่มีโอกาสเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎในเรื่องของการเงินการทอง และในส่วนของการงานชาวราศีกรกฎตัวท่านนั้นอาจจะมีงานที่ติดขัดหรือแม้แต่งานของท่านนั้นกำลังเกิดปัญหาไม่ว่าจะด้วยความยากของงานความซับซ้อนของงานหรือแม้แต่บริวารลูกน้องคนรอบข้างทำให้เกิดปัญหา ในช่วง2สัปดาห์นี้ท่านจะพบเจอกับปัญหาในลักษณะนั้นอีกครั้งและท่านจะสามารถแก้ไขกับปัญหานี้ได้ไม่ว่าจะด้วยตัวท่านเองหรือแม้แต่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเป็นสื่อกลางเป็นคนกลางคอยแก้ไขคอยเจรจาคอยชี้แนะให้คำแนะนำ จนทำให้ท่านนั้นผ่านพ้นกับวิกฤตเกี่ยวกับการงานไปได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีหรือแม้แต่ชาวราศีกรกฎบางท่านที่ในตอนนี้กำลังว่างงานกำลังเตะฝุ่นตัวท่านนั้นในช่วงถัดจากนี้ไปอีกไม่นานจะได้ผู้หลักผู้ใหญ่คนใกล้ตัวท่านหรือแม้แต่คนที่ให้ความเคารพนับถือ จะเข้ามาช่วยเหลือท่านดึงท่านไปทำงานในรูปแบบต่างๆบางท่านนั้นก็ได้ทำงานในส่วนที่ชอบในส่วนที่ถนัดแต่สำหรับบางท่านนั้นก็อาจจะเข้าไปอยู่ในหน่วยงานกับงานที่ตัวท่านนั้นไม่คุ้นชินไม่เคยชินก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้แต่ภาพรวมตัวท่านมีโอกาสได้งานทำในช่วงถัดจากนี้อย่างแน่นอน รวมไปถึงเรื่องคดีความต่างๆดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้ท่านนั้นคับอกคับใจหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นอาจจะกลุ้มอกกลุ้มใจแต่ในช่วงถัดจากนี้ไปตัวท่านนั้นจะคลายความกังวลทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นตัวท่านนั้นจะพบเจอกับหนทางที่เรียกได้ว่าชัดเจนขึ้นผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกไม่ต้องยืดเยื้อไม่ต้องเสียเวลา ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นจะทำให้ท่านสบายอกสบายใจก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎ เรื่องที่สองชาวราศีกรกฎในช่วงถัดจากนี้ไปตัวท่านนั้นจะเด่นเรื่องการหาเงินเงินทองจะเด่นกับท่านยิ่งนัก ท่านจะหาเงินได้ง่ายหาเงินได้คล่องก็ถือว่าในช่วงถัดจากนี้ไปทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับการเงินการทองจะอยู่ในฟากในฝั่งของท่าน สำหรับในข้อนี้ชาวราศีกรกฎไม่ว่าท่านจะลงมือทำอะไรคิดสิ่งใดดูเหมือนว่าค่อนข้างที่จะมีความสำเร็จรอท่านอยู่ ไม่ว่าท่านจะทำอาชีพเสริมอาชีพพิเศษดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เพียงแค่ทำเล่นๆทำเพื่อความสนุก แต่ตัวท่านนั้นทำไปแล้วมีโอกาสมีเกณฑ์ที่สิ่งของที่ท่านทำหรืองานที่ท่านประดิษฐ์ขึ้นมานั้นจะกลับกลายมาเป็นเงินเป็นทองสร้างความมั่นคงให้กับตัวท่านสร้างชื่อสร้างเสียงให้กับท่านก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้น ในช่วงถัดจากนี้ไปชาวราศีกรกฎไม่ว่าท่านจะทำอะไรเกี่ยวกับการเงินหากตัวท่านมีการยื่นทำธุรกรรมเอกสารต่างๆไม่ว่าจะขอกู้ขอสินเชื่อต่างๆมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ตัวท่านนั้นจะได้รับการอนุมัติได้ง่าย การลงทุนของท่านในช่วงนี้ดูเหมือนว่าจะค่อนข้างเห็นผลหลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างเป็นใจให้กับท่านเรื่องปัญหาที่ท่านกังวลที่ท่านกลุ้มอกกลุ้มใจเกี่ยวกับการเงินเกี่ยวกับการงานทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะไม่สามารถทำอะไรท่านได้หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะเบิกทางหลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะราบรื่นเงินทองค่อนข้างที่จะหาได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นการที่ท่านนั้นประกาศขายสิ่งนั้นสิ่งนี้ท่านก็มีโอกาสจะเจอผู้คนที่สนใจในสิ่งของของท่านมีโอกาสได้เจรจาปิดดีลปิดจ็อบกันสำเร็จ รวมไปถึงการปล่อยเช่าการเซ้งร้านดูเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะง่ายดายอะไรที่ผ่านมือของชาวราศีกรกฎค่อนข้างที่จะได้ผลลัพธ์ที่ดีก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับท่าน รวมไปถึงการที่ตัวท่านนั้นจะมีการทำสัญญาเกี่ยวกับผลประโยชน์การทำสัญญาเกี่ยวกับการเงินการทองตัวท่านนั้นก็จะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบท่านจะไม่ได้เสียเปรียบทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะเข้ามาอยู่ข้างท่าน ก็ถือว่าในตอนนี้ชาวราศีกรกฎคิดเงินก็เป็นเงินคิดทองก็เป็นทอง ท่านมีโอกาสจะตั้งเนื้อตั้งตัวได้มีโอกาสที่ในช่วงนี้ท่านจะสามารถมีเงินเก็บมีเงินออมก็ถือว่าในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎมือขึ้นมากเลยทีเดียว เรื่องที่3ชาวราศีกรกฎตัวท่านนั้นในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงกลางเดือนมีนาคมมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้โชคได้ลาภก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่รอท่านอยู่ สำหรับในข้อนี้ชาวราศีกรกฎตัวท่านนั้นดวงชะตานั้นจากนี้ไปจนถึงกลางเดือนมีนาคมมีโอกาสที่ท่านนั้นจะได้โชคลาภหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นมีการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะไปทำงานก็ดีไปท่องเที่ยวก็ดีไปอยู่ในสถานที่ที่ตัวท่านนั้นไม่เคยไปไม่คุ้นชินไม่คุ้นเคยมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้โชคลาภติดไม้ติดมือกลับมาหรือแม้แต่ตัวของชาวราศีกรกฎจะได้เข้าไปอยู่ในงานบุญพิธีมงคลต่างๆอยู่ในวัดอยู่ในสถานที่ปฏิบัติธรรมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลตัวท่านนั้นจะได้พบเจอกับสิ่งที่ดีจะได้โชคลาภติดไม้ติดมือกลับมาก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎ และยังคงรวมไปถึงชาวราศีกรกฎในตอนนี้ดูเหมือนว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะผูกไว้กับลูกหลานมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ลูกๆและหลานนั้นจะนำโชคนำลาภมาให้ท่านไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวท่านนั้นจะได้โชคลาภจากลูกหลานไม่ว่าจะเป็นการบอกใบ้เป็นการชี้นำแต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นโดยความบังเอิญเท่านั้นซึ่งถือว่าตอนนี้ชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เงินส้มหล่นมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เงินแบบฟลุกๆก็ถือว่าเป็นดวงชะตาของท่านมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎ ก็จบไปแล้วนะครับกับ3เรื่องราวที่ถือว่ามีโอกาสมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงกลางเดือนมีนาคมซึ่งดวงชะตาของท่านนั้นมีเกณฑ์จะได้รับเรื่องราวดีๆมากมายกันเลยทีเดียว แต่โดดเด่นมากนั่นก็คือด้านการเงินและการงานซึ่งถือว่าสองสิ่งนี้มีโอกาสที่ท่านจะได้พบเจออย่างแน่นอน สำหรับการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตาทั้งหมดนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับคำทำนายคำพยากรณ์ในคลิปนี้หากชาวราศีกรกฎฟังแล้วเห็นว่าเป็นบวกกับท่านเห็นว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นสิริมงคลกับท่านขอแรงใจด้วยการกดถูกใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎประสบความสำเร็จคิดเงินเป็นเงินคิดทองเป็นทองแล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ